เกมกับคริสตัลพาเลซคู่นี้ก็จะเตะกันในคืนวันพุธที่ 24 แต่มันจะตรงกับเช้ามืดวันที่ 25 ของเราอะนะ เวลาตี 2นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier League Football 4 ถ้าใครดูในกล่อง True นะ แต่ว่าถ้าเป็น True ID ก็เปิดช่อง True Premier League Football 6 นะครับ คู่นี้เจอกันในครึ่งซีซั่นแรกที่เซนต์เจมส์พาร์คนี่เราก็ถล่มเข้าไป 4-0 นะ ส่วนการเจอกันที่เซลเฮิร์สพาร์คเมื่อซีซั่นก่อนเนี่ยจบด้วยผลเสมอ 0-0 นะครับ สถิติเจอกัน 5 เกมลีกหลังสุดเนี่ยเราไม่แพ้พาเลซเลยนะครับ ชนะ 2 เสมอ 3 ผลล่าสุดที่แพ้นี่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2021 ที่เราแพ้ 1-2 คาบ้านนะครับ แล้วก็การมาเยือน 3 เกมหลังที่เซลเฮิร์สพาร์คเราก็ไม่แพ้นะ แต่ว่าถ้านับย้อนหลังไป 8 เกมเนี่ยเราก็ชนะเขาได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับ จากที่เคยชนะตั้งแต่ 4 เกมแรกสุดนะ 4 เกมแรกสุดที่เจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับ ส่วนผู้ตัดสินใน เกมนี้คือทอมบรามอลนะครับ โทมัสบรามอลในซีซั่นนี้ตัดสินเราไป 2 เกม คือเกมที่ชนะเบอร์ลี่ 2-0 กับเกมที่เสมอลูตันทาวน์ 4-4 นะครับ มาดูคริสตัลพาเลซก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 14 นะ มี 36 คะแนนนะครับ ก็ห่างจากโซนแดง 9 แต้มนะ คือพอชนะ 2 เกมติดเหนือลิเวอร์พูลและเวสต์แฮมเนี่ย มันก็เลยทำให้สถานการณ์ของพาเลซก็น่าจะอุ่นใจขึ้นในระดับหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าโอเคในทางทฤษฎีจะยังไม่ได้รอด 100% หรอก แต่ว่าในทางปฏิบัติก็ถือว่า สดใสนะครับ 30 ปลายๆเนี่ยผมว่าก็มีโอกาสที่จะก็ดีพอที่จะอยู่รอดในซีซั่นนี้ได้นะ เพราะตอนนี้เราก็เริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแล้วแหละว่า <laughs> ทีที่มันจะต้องหนีตกชั้นเนี่ยมันจะเหลือใครบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ผมดูแล้วก็ แถวๆเนี่ยแหละเอเวอร์ตันตั้งแต่เอเวอร์ตันลงมาเอเวอร์ตันฟอเรสต์ลูตันเบอร์ลี่เชฟยูเนี่ยไม่น่ารอดนะฮะแต่ว่าเบอร์ลี่ลูตันฟอเรสต์เอเวอร์ตันเนี่ยพวกนี้มันยังมีโอกาสที่โอกาสรอดโอกาสร่วงเนี่ยยังพอๆกันตั้งแต่เบรนท์ฟอร์ดขึ้นไปผมว่าน่า จะรอดน่าจะรอด ค่อนข้างแน่แต่ก็ยังไม่ 100% นะแต่ดูมีแนวโน้มที่ดีว่า ไม่น่าจะลงมาเล่นด้วยกับอีก5ทีมที่เหลือนะครับ คริสตัลพาเลซที่น่าจะเป็นเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่พวกเขาชนะเกมลีก2นัดติดในซีซั่นนี้นะในเกมที่ชนะลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมไปนะครับผลล่าสุดที่ชนะ3เกมติดในลีกนี่1ปีพอดีนะครับก็คือช่วงเมษายนปีที่แล้วแต่ว่าสถิติในการเจอกับทีมที่จบ top 4 จากซีซั่นก่อนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่า13เกมหลังที่เจอกับทีมที่จบ top 4 จากซีซั่นก่อนเนี่ยพาเลซแพ้ถึง10เกมนะครับชนะแค่เกมเดียวซึ่งก็เกิดขึ้นในช่วงต้นซีซั่นนี้นะที่ ชนะแมนยูได้นั้นๆถ้าจะไม่ผิดผมพากด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยถูกโฉลกกับการเล่นในช่วงกลางสัปดาห์ช่วงหลังๆเท่าไหร่นะเพราะว่าเล่น9เกมลีกหลังสุดในช่วงกลางสัปดาห์ก็คือนับรวมอังคารพุธพฤหัสเนี่ย แพ้ถึง6นะครับชนะแค่เกมเดียวก็คือชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เอง แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ เขาทำได้ดีมากๆก็คือ 5 เกมลีกที่2เซ่ก็คือเอเบริชีเอเซ่กับไมเคิลโนลิเซ่บวกชองฟิลิปมาเตต้าถ้า 3 คนนี้ลงตัวจริงพร้อมกัน 5 เกมคริสตัลพาเลซชนะได้ถึง 4 เกมนะครับและอีกพวกนี้อยู่กันครบเลยนะในช่วงเวลานี้ก็ถือว่า มากลับมาถูกเวลามากๆนะเพราะว่าในช่วงที่ รอยฮอดสันยังทำอยู่มันเป็นช่วงที่เอเซ่หรือโอลิเซ่มันมีอาการบาดเจ็บจนทำให้ผลงานของพาเลซก็ drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดแต่พอ2คนนี้กลับมาก็อย่างที่เห็นว่าผลงานของพาเลซก็ดูกระเตื้องขึ้นมาเลยนะครับบวกกับใส่แท็กติกอะไรต่างๆของโอลิเวอร์กลาสเนอร์เข้าไปมันเลยทำให้พาเลซช่วงนี้ก็ดูน่ากลัวมากๆนะฮะเดี๋ยวมาดูทางฝั่งนิวคาสเซิลก่อนล่าสุดเราก็เพิ่งจะเอาชนะสเปอร์มาได้ 4-0 นะครับสถานการณ์ในลีกตอนนี้เราอยู่ที่ 6 มี 50 คะแนนจาก 32 นัดห่างสเปอร์ 10 แต้มในทางทฤษฎีมันก็ยังไม่ได้ตัดความเป็นไปได้แต่ว่าในทางปฏิบัติก็ค่อนข้างยากกับการที่จะไปลุ้น top 5 แต่ว่าอันดับ 6 เนี่ย เราก็ลุ้นอันดับนี้ได้แบบเต็มตัวนะครับแต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เราต้องลุ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือ คู่ชิง FA ครับตอนนี้มันเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้คือแมนซิตี้กับแมนยู มันก็ต้องมาลุ้นว่าแชมป์จะเป็นใครถ้าสมมติว่าแชมป์เป็นแมนยูอย่างเงี้ยและแมนยูไม่ได้จบใน top 6ถ้าเราจบที่ 6 ได้เราจะได้ไปคอนเฟอเรนซ์ลีกแต่ถ้าแมนซิตี้ได้แชมป์และเราจบที่ 6 เราจะได้ไปยูโรปาลีก มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะในเงื่อนไขที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับฉะนั้นก็ บอกเผื่อไว้ตรงนี้ก็แล้วกันว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ลุ้นอันดับที่ 6 ก็จะค่อนข้างชัวร์ว่าเราจะได้ไปฟุตบอล ยุโรปนะฮะอันดับ 7 มันก็ยังแบบ มันก็ยังหมิ่นเหม่อยู่แต่ว่ามันก็มีแนวโน้มสูงที่ว่า มันก็ยังมีแนวโน้มว่ายังอาจจะไปได้แต่ถ้าเกิด worst case ในกรณีที่ว่าสมมุติแมนยูไม่ได้จบ 7 อันดับแรกสมมุติจบที่ 8 อย่างเงี้ยแล้วไปได้แชมป์ FA ครับอย่างเงี้ยมันจะทำให้ว่าถ้าสมมุติเราจบที่ 7 ได้เราจะไม่ได้ไปฟุตบอลยุโรปนะ <laughs> มันก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าผลงานช่วงหลังเราก็ทำได้ดีนะ4เกมลีกหลังนี่ก็ชนะได้ถึง 3 เกมเลยนะครับเฉพาะเกมเยือนนี่ก็ชนะถึง 3 จาก 5 เกมหลังนะจากที่ 5 เกมก่อนหน้านี้เราแพ้รวดเลยนะครับปีนี้เราอาจจะไปเยือนลอนดอนไม่ดีเท่าไหร่นะเพราะว่าปีก่อนนี่เราไปเยือนลอนดอนเราไม่แพ้เลยนะครับแต่ว่ามาซีซั่นนี้เนี่ยเราแพ้ถึง 5 จาก 7 เกมในการไปเยือนที่ลอนดอนนะฮะชนะแค่เกมเดียวแต่ว่าเกมเดียวที่ชนะก็คือขึ้นในเกมล่าสุดนะที่เราบุกไปชนะฟูแล่มได้นะครับช่วงหลังก็มีสถิติที่ดีในการเล่นวันพุธนะเพราะว่าเล่นวันพุธมา 5 เกมหลังเราชนะถึง 4 นะครับจากที่ 24 เกมก่อนหน้านี้เราชนะเกมวันพุธแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง <laughs> ไม่ค่อยถูกโฉลกกับเกมกลางสัปดาห์เท่าไหร่นะแต่ช่วงหลังก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับเราก็ชนะเกมลีกมา 2 นัดติดเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ชนะฟูลแลมมาก่อนหน้าใช่ไหมแล้วก็มาชนะสเปอร์ในเกมล่าสุดนะครับก็ลุ้นชนะ3นัดติดในลีกเป็นครั้งที่2ของซีซั่นนี้นะเพราะว่าเราเคยชนะ3นัดติดในช่วง เดือนกันยานะครับช่วงต้นซีซั่นตอนนั้นเราชนะเบรนท์ฟอร์ดเชฟยูแล้วก็เบอร์ลี่ติดกันนะครับ แล้วก็ แอนโทนีกอร์ดอนนะฮะอย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้กอร์ดอนมีส่วนร่วมไปแล้วถึง18ประตูจากผลงาน10ประตูแล้วก็8แอสซิสต์เขาขาดอีกแค่2แอสซิสต์ก็จะเป็นผู้เล่นนิวคาสเซิลที่ทำ double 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 ก็คือทำประตูและแอสซิสต์แตะ2หลักในพรีเมียร์ลีกซีซั่นเดียวนะครับก่อนหน้านี้มี2คนที่ทำได้คือแอนดี้โค ฤดูกาล 93-94 ยิง34ประตู13แอสซิสต์กับเรียลฟ็อกซ์ฤดูกาล 94-95 ตอนนั้นทำ10ประตูกับอีก11แอสซิสต์แต่ว่า2คนนี้ที่ทำ double double ได้น่ะมันเป็นฤดูกาลที่พรีเมียร์ลีกเตะ42นัดแต่ถ้าเกิดกอร์ดอนทำได้เนี่ยจะเป็นคนแรกในยุคพรีเมียร์ลีก38นัดนะที่ทำได้นะครับในขณะที่อเล็กซานเดอร์อีซักนะฮะโอ้ผลงานช่วงหลังก็ถือว่าร้อนแรงมากนะ6เกมลีกหลังนี่ยิงไปถึง7ลูกนะครับ แล้วก็6จาก7ลูกหลังเนี่ยเป็นการยิงในบ้าน <laughs> แล้วก็ลุ้นเป็นนักเตะสวีดิชที่ยิงในพรีเมียร์ลีกซีซั่นเดียวมากสุดแซงหน้าสถิติเดิมของสลาตันอิบราฮิโมวิชนะที่ทำเอาไว้เมื่อ7ฤดูกาลก่อนสลาตันนี่ทำ17ประตูนะครับตอนนี้อีซักก็ยิง17ประตูเท่ากัน ก็ตอนนี้ตามหลัง เออร์ลิงฮาแลนด์กับโคพาเมอร์อยู่3ลูกก็ยังพอมีลุ้นเล็กๆได้อยู่นะกับการลุ้นตำแหน่งดาวซันโวของพรีเมียร์ลีกนะครับ มาพูดถึงความพร้อมหน่อยนะครับหลักๆที่ยังเจ็บอยู่นะก็จะมีนิกโป๊ปคีแรนทิปเปียโจลินตันลาเซลบอตแมนไมลี่วิลล็อกมิกกี้แมตต์ทาร์เก็ตนะครับอันนี้คือเจ็บแล้วก็บวก1ที่แบนคือซันโดโตนาลีนะครับนิกโป๊ปทิปเปียโจลินตัน มีมิกกี้ด้วย4คนนี้ก็คือยังมีลุ้นว่าอาจจะกลับมาทันก่อนจบฤดูกาลนี้แต่ที่ปิดเทอมยาวก็จะมีลาเซลบอตแมน แล้วก็2คนล่าสุดคือลุยส์ไมลี่แล้วก็โจวิล็อก2คนนี้ก็คือปิดเทอมฤดูกาลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก็มีข่าวดีเล็กๆว่าคาร่าวิลสันกลับมาซ้อมได้แล้วเห็นภาพกันไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะฮะก็มีโอกาสที่จะ มีชื่อในเกมนี้แต่ผมคิดว่ายังไม่ถึงกับเป็นตัวจริงหรอกอย่างน้อยก็คงจะมีชื่อเป็นสำรองนะครับส่วนพาเลสเนี่ยหลักๆก็จะไม่มีมาเทอุสฟรานชานะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่เคยมีข่าวกับเรานะก็เจ็บมาอยู่พาเลสแม่งหนักไปทั้งเจ็บแน่จริงๆ <laughs> เจฟเฟอร์ซอนเลอร์มาก็เจ็บนะฮะแซมจอห์นสตันมาร์เกฮีชิกดูกูเล่พวกนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมดนะครับ เอ็ดดี้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมก็บอกว่า ก็มีเวลาให้ผู้เล่นทุกๆคนเนี่ยได้หยุดไปราวๆ 2-3 วันนะครับก็ได้ใช้เวลาที่มีอยู่ให้เต็มประสิทธิภาพทุกคนรู้สึกดีนะครับแล้วก็ไม่อยากที่จะเสีย rhythm ก็คือจังหวะของตัวเองไปนะครับเราพยายามทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมแล้วก็แน่ใจว่ายังอยู่ในสภาพร่างกายที่พร้อมเมื่อถึงเวลาที่จะต้องลงสู่สนามนะครับ พูดถึงพาเลสว่าพวกเขาทำผลงานได้ดีนะครับใน 2 เกมที่ผ่านมาก็ต้องให้เครดิตผู้จัดการทีมคนใหม่ก็คือโอลิเวอร์กลาสเนอร์ที่เข้ามาวางระบบใหม่แล้วก็งัดสิ่งที่ดีที่สุดของผู้เล่นแต่ละคนออกมาได้ นั่นก็ทำให้เราเนี่ยประมาทไม่ได้เลยนะครับการเจอกับทีมที่กำลังเข้าฟอร์มเนี่ยมันยากแน่นอน ก็รู้ว่าจะต้องงัดฟอร์มที่ดีที่สุดเพื่อเก็บชัยชนะในเกมนี้ให้ได้นะฮะอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์คร่าวๆของเอ็ดดี้ฮาวก่อนเกมนี้ ก็พูดถึงพาเลสไปคร่าวๆแล้วในระดับหนึ่งนะครับพาเลสก็เป็นทีมที่ มีอาวุธด้านข้างที่อันตรายมาตั้งแต่ในยุคของรอยฮัดสันอยู่แล้วนะแล้วก็มีผู้เล่นที่เทคนิคเยี่ยมออกบอลได้ดีถึง 2 คนทั้งเอเซ่แล้วก็โอลิเซ่อย่างที่เราเห็นกันนะครับเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังเกมด้านข้างของ 2 คนนี้แล้วก็ตำแหน่งวิงด้วยนะคือโอลิเวอร์กลาสเนอร์เนี่ยเข้ามารับช่วงต่อจากรอยฮัดสันคือเดิมทีพาเลซเล่นหลัง 4 ใช่ไหมพอกลาสเนอร์เข้ามาก็ปรับมาเล่นในสไตล์ที่เขาถนัดคือ 3-4-2-1 ก็เป็นแผนเดียวกับที่เขาใช้มาตอนอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะครับใช้การขึ้นเกมจากริมเส้นของวิงสองข้างแล้วก็การทำเกมของ2เซ่เนี่ยซึ่งมันก็ไม่ได้ถึงกับแปลกใหม่อะไรขนาดนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันก็เอาจากสิ่งที่พาเลสเคยมีเอามาต่อยอดแล้วก็ปรับในรูปแบบการเล่นของตัวเองนะครับก็เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเกมของพาเลสก็ดูจะน่ากลัวอย่างเห็นได้ชัดเลยอย่างเกมล่าสุดที่ถล่มเวสต์แฮมไป 5-2 ก็คงจะเป็นหลักฐานชั้นดีที่บ่งบอกเลยว่าเราเองก็จะประมาทเขาไม่ได้เลยนะครับแต่ผมมองว่า key สำคัญก็อยู่ที่การ ป้องกันเกมจากริมเส้นแล้วก็การ transition จากรับเป็นรุกแล้วก็การ pressing สูงเนี่ยแหละคือพาเลสของกลาสเนอร์ก็เล่น high line เหมือนกันฉะนั้นตรงเนี้ยก็จะเป็นอีก key สำคัญเหมือนกันว่าใครทำได้ดีกว่าแล้วก็เล่นตามแผนได้มากกว่าแต่เราก็มีโอกาสที่จะลุ้นถึง3แต้มได้อยู่เหมือนกันในเกมนี้นะฮะแต่ผมมองว่าอย่างน้อย1แต้มก็ไม่น่าเกลียดแต่ถ้าได้3แต้มก็จะดีมาก <laughs> ว่าอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะส่วน11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้นะฮะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางตำแหน่งนะ ประตูเนี่ยไม่เปลี่ยนหรอกเป็นดูบาฟก้าเหมือนเดิมนะครับในขณะที่ คู่เซนเตอร์เนี่ยอย่างเกมที่แล้วเนี่ยเอ็ดดี้ใช้แชร์ยืนซ้ายและเอาเอมิลคราฟมายืนขวาแต่พอ เห็นติโน่หรือว่าฮอเนี่ยได้พักในเกมล่าสุดคือได้พักมาสัปดาห์เต็มๆผมว่า2คนนี้น่าจะกลับมาฟิตสมบูรณ์แล้วฉะนั้นลุยส์ฮอเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้กลับมายืนในตำแหน่ง แบ็กซ้ายเหมือนเดิมแล้วก็คู่เซนเตอร์คงเป็นเบิร์นกับแชร์เหมือนเดิมแล้วก็ทั้งขวาเนี่ย จริงๆแอบเสียดายเอมิลคราฟเหมือนกันเพราะว่าเกม2เกมที่ผ่านมาเขาเล่นได้ดีแต่คิดว่าเอ็ดดี้น่าจะให้โอกาสตีโน่ลงเล่นในเกมนี้นะครับในตำแหน่ง back four ถูกแล้วแล้วก็3มิดฟิลด์เนี่ยไม่น่าเปลี่ยนนะฮะบรูโน่ยืนเบอร์6เหมือนเดิมทางซ้ายเอเลแอนเดอร์สันได้รับคำชมเยอะมากฉะนั้นได้ลงต่อแน่นอนเพราะว่า วิลล็อกก็เจ็บอยู่ทั้งขวาก็ไม่เปลี่ยนมันไม่มีตัวที่จะมาเปลี่ยนกับชอนเหมือนกันฉะนั้นชอนก็จะได้ลงในเกมนี้ต่อเนื่องเหมือนกันนะเกมที่แล้วก็ถือว่าทำได้ดีนะกับการที่สวิชตัวเองมายืนกลางคู่กับบูโน่นะครับในบทบาทหรือว่าแท็กติกที่เป็น 5-4-1 นะฮะส่วนตัวรุกเนี่ย ฮาร์วีย์บาร์นส์ก็น่าจะได้ยืนทางซ้ายเหมือนเดิมทางขวาเป็นแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับฉะนั้น 11 ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมกับพาเลสก็คงจะออกมาหน้าตาประมาณนี้อาจจะเปลี่ยนในแผงหลังแค่ 2 ตำแหน่งก็คือลุยส์ฮอลก็น่าจะได้ลงแทนคราฟนะฮะแล้วก็ติโน่ก็ได้ลงแทนเมอร์ฟี่ประมาณนั้นนอกนั้นก็จะเหมือนเดิมหมดอ่ะเดี๋ยวรอดูเกมในวันพรุ่งนี้นะฮะเตะพรุ่งนี้คืนพรุ่งนี้จะเป็นคืนวันพุธเช้ามืดวันพฤหัสนะฮะเวลาตี 2ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier League Football 4 แล้วก็ True Premier League Football 6 สำหรับคนที่ดูใน True ID นะฮะอันนี้ก็เป็นพรีวิวคร่าวๆที่เอามาฝากกันแล้วกันนะฮะ